อันนี้มาเรืออ่าใส่ ไตเพิก เติมน้ำมันอยู่ครับวันนี้ จัด เต็มแม็กวันนี้มากับไต๋เพิกครับ มาทริปรัน ไปดูผลงานกันวันนี้
พันเดี๋ยวพัน
เดี๋ยวพันเดี๋ยวพันพี่พี่เลี้ยงมาขวาพี่เลี้ยงมาขวาหัวเลยเลี้ยงมาขวาครับ
นั่นไงกูว่าแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตะกัวผมไม่ติดสายพี่
เหี้ยละเหี้ยละโอเคเอาปลาเข้าหน่อย เอาเหี้ย
เอ้ย
หายแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เมียงระวังเมียงมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยยังยังอยู่
เอาได้ไหมพี่
ได้อยู่ครับ
อะไรกันเนี่ย
ขนาดกันมามากันสองคนคุณสุนังขนาดนี้เลย
ที่ผายเบ็ดติดตัวมั่วไปหมดแล้ว
โอ้ย
ไม่เป็นไรยุ่งเขา โอ้ยยังไม่มีเวลาเวลาได้จ่อคอเลย
นู่นนะครับ โอ้โหนู่นมันอยู่ตรงนู้นกันนะ
อ่ะไม่แดกว่าเรานี่ มันต้องมีสบิกิเป็นตัวล่อ
<laughs> สวิกิอ๋อย
อืม
เอาไต่โดนอีกแล้ว เอาโดนอุ้ย
ปล่อยปล่อยรีบปล่อยเดี๋ยวมันกัดอีก
อุ้ยโดนโดนขากล้องเลย
อย่างเราอะ อ้าวรถ
เอ้า <laughs>
เหี้ย
เว้ยเกิดอะไรเป็นไร
อะไรกัน
เอ้าเบ็ดร่วงครับ
ที่แพงนะที่เนี้ย
อู้กระโดด
ขันหมึกครับขันหมึกอัดสละครับ
ที่แพงเลยนะ ไงนะ
มามามาโอ้โห
ขันหมึกอัดสละ เฮีย
โอ้ยอย่างไรยังไงก็โดนเนี่ย
เชื้ออยู่ใต้เรือ
อู้
เฮ้ยอินทรีแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่พี่อะไรอะไรพี่
อุ้ย อุ้ย
อะไรวะเนี่ย
พี่บ้าไปเลย
อุ้ย อุ้ย
หลบไม่ทันพี่ก็โทรมาเมื่อกี้ ตาก็กำลังเข้า
อืมมีไซส์ตัวนี้ อ้าว มันยอมแล้วเหรอ
มันย้อนสายเปล่า
มันยอมแล้วอะแป๊บเดียวเอง
นี่เก็บที่นู่นอ่ะ
อุ้ยมาแล้ว
ไม่ทันเลยผมอ่ะ ไม่ทันเลย เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย
<laughs>
ไม่ได้เจาะคอไม่ได้เจาะเลย
มุดมุดมุด อืม
หลุดไปแล้วมั้งไตหลุดถุงยัง
หายเมื่อกี้ หลุดไปแล้ว
เฮ้ยนะเอสโดนอะไรเนี่ยใหญ่เหรอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วตามไป
สละ
ไปใหญ่ตะเกียวข้าง
โอ้ยใหญ่ใหญ่
เฮ้ยมีไซส์หน่อยเว้ย
โอ้
เกี่ยวทางจริงๆด้วย
ย
เย้
เรียบร้อย
ถ่ายรูปหน่อย ยกขึ้นมาเลย นู่นนู่นนู่นมันอยู่ตรงนั้นเป็นฝูงเลยนู่นเต็มเลยนู่น
อ๋อนี่
นี่นี่หัวเรือนี่ก็มีใกล้ๆนี่
ท้องเรือก็มีพี่
อุ้ย
ทำไมบ้านเราไม่มีแบบนี้บ้าง
<laughs>
เต็มที่ก็หาตกปลาแดง
อู้กระโดดเลย
เดี๋ยวไม่แดกไอ้สัตว์ รู้มากแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
แต่แม่งไม่กิน
แดก
อืมอืมอ้าวหลุด
พี่ลองเบรกแข่งกันนี่เลยพี่
อ๋อ
แม่งกัดสองทีหายเลย
อืมไต่โดนแล้ว
ไม่คนนะ สั่นไม่ได้อีกแล้ว
<laughs>
เนี่ยไต่โดดอยู่นะข้างเรือ
ตอนมาฝั่งนี้ผมไม่เห็นไต่พี่
เชื้อเริ่มจางแล้วพี่ มองไม่ค่อยเห็น
แต่มันไม่กินผิวเราต้องปล่อย
เอ้าหลุด หลุดเลย
ถ้ามันหลุดสมมติเรากินเราตกข้างล่างหลุดปุ๊บ ปั่นซ้ำเลยพี่
อ๋อ
ไม่ต้องกอช้านะ ผมก็เอา
มา
เว้ย ไม่น่ามานะครับ
เอาอีกแล้ว
อุตส่าห์ผูกให้
สุดยอดเลยเหยื่อไตเขาเรียกว่าอะไรนะไต
ไม่กินผมเลย อะไร
อันเนี้ย
ครับ
อิชิคุอันนี้คือมันมันเรียกจริงๆหรือว่า
อิชิกุแล้ว
จริงๆครับจริงๆ
อ๋อ เหมือนคาซาบิกิอะไรพวกนี้
ใช่ครับมันเป็นวิธีการตก
อุ้ยต๊อบไม่กลัวมันทิ่มเหมือนนะ
กลัวดิ
อืม โอ้ปลาอะไรเนี่ยไอ้เก๋า
เฮ้ยปลาเก๋า เฮ้ยไม่ใช่ปลาบู
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว ได้ไหม
เนี่ยแม่งโดดโอ้โห
โอ้ย อู้ อุ้ยเสียวเลยต๊อบ นิดเดียว
เกี่ยวพี่
เนี่ยใช่
<laughs> โทษโทษ โอเค
โรงพยาบาลเลย
โอ้
โอ้มันขึ้นอยู่ข้างหลังเราเต็มเลย
ใจเย็น
บานเลยพี่ข้างล่างบานเลย ไหนหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
ใช่ไหมผมย้าย
เฮ้ย
โอ้ยตัวเลอะเลยนั้นอ่ะโอ้ยคันคัน <laughs> นี่
เจ๊เอาไม่ขึ้นเลยเหรอ
ที่นี้ก็
คันมันอ่อนด้วยดูดิเอ้ยตับตับตับระวังโอ้ยโอ้ย
ไม่เห็นตัวเลยอ่ะพี่เอส
เย้เดี๋ยวก็มา
โอ้ยโทรศัพท์กู
อัดไม่ขึ้นเลยเหรอ
เปิดโหมดเครื่องบิน
ขึ้นแล้ว
เฮ้ยมันใหญ่อะเนี่ย
โหลครับพี่ โหลครับ
โอ้ยเมื่อยกันนะเนี่ย ตัวนี้
พี่ก็ไม่มีคนโทรมาขนาดนี้นะ
อู้ใสอ่ะ
มาว่า
อุ้ยสีขน อุ
เฮ้
้ย
ยได้สีขนเฉย
สีขน
ไอ้เหี้ย
ตัวเป้งเลย
ขนตัวเบลอเลย
โอ้อันนี้คือสีขนเกาะไหมแต่อย่างเงี้ยเขาเรียกอะ
ดู สุดยอด
เก็บกันเก็บกันเก็บกัน เยี่ยขนตัวเบลอเลยพี่มามามาเจาะคอ
เอ้ย เนื้อแม่งอย่างสวยเลยอ่ะ
สีขนยักษ์
ลอยผมบอกตัวเนี้ย
อ๋อเราก็แค่แทงตัดเหงือกมันเหรอ
ใช่พี่
โอ้โหเลือดไหลเลย
ตัว
เจ็บแล้วนี่
โอ้ยเอาอีกเลย
อิชิโก้โดนลูกไม้เลย
ถ่ายเลยนะถ่ายดิ
รอไต่อีกตัวอุ้ย
เฮียผมไม่โดนว่ะเย้
ต๊อปต๊อปเดี๋ยว
ต้องเคาะหน้าดิน
อะไรพี่ไม่ได้ไปตกแล้วเงี้ย
อ้าวหลุด
โดน
ต้องเคาะหน้าดินนะไต
ได้ครับ ไม่ได้ไปตกแล้วมึก นะ
โอ้ย
เอาคันนั้นมาเนี่ยพี่มา เอาคันนั้นมาปักตรงกลางนี่ครับ
อือหืออือหือ
มันไปกินอยู่หัวกอง เอ้าเหี้ยขาดดีว่ะถึงว่าดิ เชี่ยกูโดนอะไรวะเนี่ย
หูแม่งงัดไม่ขึ้นเลยอ่ะดู โอ้พี่ดูดิ
อู้คันตึงแล้วหน้านั้นนะ
ถึงว่าดิขาดวะพี่
เนี่ย
แล้วกูก็สับเปล่าอยู่ตั้งนาน
แม่งไม่ขึ้นเลยอ่ะ เหี้ย
ปลาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เออปลาดิปลา
เนี่ยแม่งงัดไม่ขึ้นเลยอ่ะไซส์มีแน่ๆตัวเนี้ย
ไปใช้ตะเกียวข้างเกี่ยวข้างมา
เนี่ย ตึงเลยอ่ะ
อ๋อ
คืองัดยังไงก็ไม่ขึ้นอ่ะดูดิ
ไม่เหมือนได้มากกว่านั้นอีกปิดเบรกหน่อยก็ได้
หัวขาหัวปากหลุดอ่ะดิ
โฆษณาซุปเปอร์จิกไปหนึ่งละ
นักกรนักกรทุกกระจิก
เผลอๆเหมือนสีขนนี่เหมือนกันนะ
เนี่ยไม่ขึ้นเลย
น่าจะเหมือนกันนั่นแหละ
กี่คนแล้วเปล่าพี่
น่าจะสีขนเหมือนกันละ
น่าจะ เพราะว่าสละส่วนใหญ่มันต้องขึ้นลอยนะ
ปลาแล้ว
อ่าใช่
เนี่ยไม่ขึ้นเลยเนี่ย
น่าจะเหมือนกันแหละตัวเมื่อกี้
ชื่ออะไรอะพี่
ตื้อเลย
ปิดเบรกหน่อยเลย คันมันยังได้มันยังดึงได้อีกคันอ่ะ
ปลาอะไรวะ
ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่สละแล้วเนี่ยแต่เมื่อกี้
ไอ้เก่าแล้วเปล่าวะ
คือปล่อยถึงพื้นเลยนะหน้าดินเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้เก่าแน่อะไรเงี้ย
เนี่ยดูดิ
เก๋าเหรออย่าจิกใช่ไหมพี่ของพี่ไม่ใช่อิชิกุนะ
เหยื่อจิกครับ
ใช่อะ
เป็นเก๋าได้มันมันชื่ออะไรไม่วิ่งนะเอา เก๋าบอกว่าพี่
แต่คืองัดไม่ขึ้นอ่ะ
ค่อยเล่นพี่ค่อยเล่นคือเป็นเก๋าใหญ่
ถูสลาด
อืมพอเลยมาแล้วมันก็เงียบจริงๆอะเนาะ
ได้กุศลาตัวสามโลขึ้นมานี่ฮาเลยนะครับ
ไม่ไม่ไม่มาเจ๊ขายเลย
อ๋อถ่ายอยู่นี่
เนี่ยไม่ขึ้นเนี่ยไม่ใช่สละแน่นอน
ตื้อเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ มันก็วิ่งอ่ะ นั่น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 
ไปครับหัวเรือโดนตัวอะไรครับหัวเรือ นี่เตรียมหวิงรอเลยนะครับ
ต้องสวิงแล้ว
ลุ้นกันตัวอะไร
หรือไม่ก็ติดข้าง <laughs> อะไรสักอย่าง
เออหรือไม่ก็
ไม่แต่ถ้าสละมันต้องขึ้นมาให้เห็นแล้ว
ติดข้างแล้วมันหมดแรงแล้วหรือเปล่าเฮ้ย
อ่าใช่
อืม
ก็รู้
ถ้าเป็นกุดนี่ฮาเลยนะครับตัวเนี้ย
ส้มๆมานี่กรี๊ดเลยนะ
โอ้ยกรี๊ดเลยอ่ะ เดี๋ยวพาไปเคาะมีหลุมอยู่
ผมว่าเก๋าอ่ะ
เออว่ะ
เก๋าแน่ๆ
ทรงใกล้ว่ะ
ใช่
มันตื้อๆไอ้ กินหน้าดินเลยเหรอเกี้ย
เคาะลงถึงพื้นเลยเคาะสามสี่ทีก็โดนเลย เนี่ย
อ่า
ช่อนแน่เลย
โอ้ยปั่นไปแล้วถ้าไอช่อนป่านเนี้ย
อ่า เอาอันนี้เขาเรือขนขิงพี่ไม่รู้ไง
อ๋อ
เราต้อง
หยาบคาย
คุยก่อนดิโอ้โห
ผมมีตะขออยู่พี่จะเจิมตะขอใหม่ผมก็ได้นะ มาละเหินมาแล้วนะ ช่อนจริงนี่ฮาฮาใหญ่นะ
เฮ้ยไม่แน่นะ
<laughs>
เออแม่งเหินว่ะพี่
เนี่ยเหินแล้วเนี่ย ไอช่อนแน่เลยวะ
เออคิดแม่งเหินว่ะ
เชี่ยเหยื่ออะไรวะเนี่ยพี่ยี่ห้ออะไรวะ
เหยื่อจีน
แม่งขึ้นนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเว้ย
เฮ้ยขาวมาเลย
เออ
ขาเว้ยไม่ใช่เว้ย
สละ
เอาข้าง
ไม่ใช่ เกี่ยวข้างอะดิ
อย่าเจ๊
ปิดเบรกกันเลย
เอาแล้ว สวิงนี่ไม่ต้องใช้กันเลยนะวันนี้นะ
ยกอย่างเดียว
ยกอย่างเดียวเดี๋ยวไม่ทัน หลุดก็ไม่เสียดายเดี๋ยวตกเอาใหม่นี่
<laughs>
เฮ้ย
อะไรวะพี่
เออ ขาวใหญ่ๆสละ โหมเหรอ
อ่า สวิงตัดเท่าไหร่มัน
อ๋อมันตัวงอเลยน่ะ
ให้โฉมไม่ละเลยพี่
สละแต่ว่ามันน่าจะติดข้าง
ติดข้างมาเลยเนี่ย
งัดไม่ขึ้นก็ว่าแล้วทำไมงัดไม่ขึ้น
ติดข้างเลยจริงๆเต็มคาราเบล
อ๋อติดข้างอะเลย
โอ้ยสารลุ้นตั้ง
ลุ้นกันทั้งเรือ
เอ้ยหลุด
นาน
ปล่อยดิปล่อยเดี๋ยวมันก็กัดอีก
เอาไต่โดนไปแล้ว
เหมือนกัน
หลุดไหม
ไอ้เหี้ยเบรกกูแข็งไหมบอกว่าวะ
เบรกแข็งแล้วปาก โอ้แต่สีขนพี่แม่งโคตรจ้าบเลยอ่ะพี่ อืม อืม
มันเฉียวอ่ะปลามันโผล่เก็บเลยพี่
อือหือ
เกี่ยวข้างแน่
น่าจะติดข้างอะ เพราะว่าถ้าติดนู่นขึ้นตรงนู้นนู่น
เทพบุตรเกี่ยวข้างนี่หว่า
<laughs>
กูแม่งเมื่อยเหมือนกัน
เลือกเอาเลือก กินน้ำเนี่ยนะครับ น้ำอะไรหยิบเลยนะพี่
ครับ
ปิดเบรกแม่ง
ปิดไปเลย
พี อี สองใช่ปะ
ใช่ ไม่ขาดหรอก แต่อย่าให้คันมัน
ว่า
ดูไอ้เนี่ยคันยังงอได้อีกต๊อปปิดเบรก อัดเลย
อะไรพี่
คันเบ็ดอะ
ฮัลโหล
สโลสโลไลท์คันหนึ่ง สเก็นคันหนึ่ง
สเก็นด้วย
ตกได้ไงครับพี่
อะ
มันล่วงได้ไงครับ
เอาเอาสบิกิผูกสบิกิวางไว้ วางไว้ ปลาแม่งกินสองคันไงกินคันจิกอะเลยเอาสบิกิวางไว้ห้อยไว้ไง
เรียบร้อยเลย
แม่งแดกดึงไปเลย
แตกลงน้ำ
อ๋อโอ้โห
คันหนึ่งปักไว้แม่งดึงหักไอ้ แม่งโน้มไปหักเลย
เกี่ยวข้างอะ <laughs> เกี่ยวข้างอีกอะ
เกี่ยวท้องสองตัวติดเลยเนี่ย
เอาใส่ก็โดน โดนคู่
วุ่นวายกันหน่อยนะครับ
มาจริงวันนี้ ขนาดมากันสองคนสามคนกันนี่นะพี่
โอ้ยถ้าสี่คนพันกันวุ่นนะมั้งใส่
แต่ก็น่าจะได้เยอะมากเลย พี่ดูรอยหนึ่งสี่ตัวกับรอยหนึ่งสามตัว รอยหนึ่งรอยหนึ่งห้าตัวกับรอยหนึ่งสามตัว
มาแล้วอุ้ย มา
ไหลรอบเรือเลย เสียปลายคันหน่อย
อืม หลุดพอดี มาสายก็ขึ้น แฟบเรียบร้อย เออ
เลิกหมานมากครับ ทำใหญ่ไม่พอหมานมากหลุดด้วยครับ
หลุดด้วย
เหี้ย ไม่น่าคุยเลยกู
เอาอุ้ย อืมกระโดดอีกแล้ว โดนทุกรอย หัวเรือ
นู่นมันขึ้นอยู่เต็มไปหมดนะข้างหน้า
หยองพี่ตกต่อ บาน
โอ้ยกระโดดเลย
ไอ้เชี่ย
โอ้ยยังมากินอีกอะตามมาอีกอะ
หลุดเหรอพี่ แดก
อยู่เนี่ยยังจะมากินอีกอะ
บานพี่เชื้อบานเลย
อืมอือหืออือหือ อู้แถวนี้เยอะอะ กล้องติดอยู่ว่าต๊อบแดงๆกับพี่ไหม อ๋อ
เฮ้ย
โอ
เฮ้ยออกไม่หยุดนะเว้ยตัว้นี้เว้ย
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยรถ
โอ้ยสองตัวติดโอ้
ไอ้เหี้ยออกไม่หยุดเลยอะผมอะ เหี้ยอะไรวะเนี่ยเบ็ดง้างเหรอวะ
โอ้ย โอ้โหย
เหี้ยออกไม่หยุดเลยตัวเมื่อกี้แม่ง
โอ้ ถือว่าคุ้มราคาค่าขันโอ้ยดูดิ โอ้ย
มันไม่เห็น
ได้เลยแต่
ไม่ได้สายหนวดสายหนวดถ้ามาเจอปลาอย่างนี้นะไอ้โคตรเล้าอ่ะ
แต่มันเหนื่อยเนาะตกปลาปวดไปหมด
จิกอินซีเหนื่อยยิ่งกว่านี้พี่คือเหนื่อยเฮี้ยอะไรยี่ซีนี่เหนื่อยของจริงเลยผมบอกเลย
คือมันต้อง speed ใช่ไหมแต่
speed ครับ สับทีทีเลยปักปักเลย
อืม
เหนื่อยยิ่งอินซี
เล็กน่าจะโดนข้างเหมือนกันเลย
แต่มันก็ขึ้นมาอยู่นะ ยัง
ผมน่าจะเกี่ยวหาง
เนี่ยยังลากอยู่ อืม มาแล้ว
โดดโดด โดดดิ โอ้โหเย็ดคก
ลูดเหรอ
เออปั๊มมันมากพี่
อัดเข้ามาเลย
หาเยอะหนักกว่านี้ด้วย
อ๋อเมื่อกี้มันโดนแล้วมันก็วิ่งสวนเนี่ยไง
ใช่พี่
อันนี้ปลาพี่หรือปลาผมวะเนี่ย
หาพี่เขาครับ
โอ้ยติดติดติดสายเปล่า
ไปเลยไปเลยเอาปลาขึ้นก่อนพี่
โอ้ยเดี๋ยว
เอาจีนด้วยนะ
เรื่องระวังมือ แม่งลำบากตอนทำแล้วทีนี้ปลา
<laughs>
ตอนตกมัน ลำบากตอนทำแล้ว
อู้กระโดด ไปกระโดด
โอ้เป็นสิ่งแรกของพี่แบบ
โอ้ย โอ้ย อือหือ
เออโดดมาในถังไอ้สัตว์เป็นไง โคตรมัน
อือหือ มา
เปลี่ยนนี้เป็นแตกได้เนี่ย
เอ้ย <laughs> โอ้แตกตาย
ตกจนเก็บไม่ทัน เออโดดแทงว่าของกูเนี่ย
โอ้โห หน้าเรือ หน้าเรือกระโดด
พี่ลากไปขวาพี่ลากขวาเดี๋ยวผมลากมาซ้าย
เฮ้ยพันกันไปแล้วพี่
ไม่ชนกัน
น่าจะพันกันไปแล้วสายเจ๊เก็บเจ๊เก็บสายป่ะ
ใช่เหรอพี่ยังมั้ง
ยังยัง
พี่ลากไปขวาพี่ลากไปขวา
อ๋อไม่พานเนี่ย
แขนแล้ว
โอ้โหติดข้างมาอีกแล้วตอน <laughs> โอ้โห
ตอนเราออกเนี่ยโคตรยากเลย
นั่นไง
โอ้ ไวไวจัง
อันนี้ไม่น่าใช่ ใช่ เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
ประแดง
บะแดง
เฮ้ยแดงใหญ่ด้วย
นี่เสื้อเป็นยังไงวะ
แดง
ย่างนะปลาแดงไซส์อย่างเงี้ย
สลานี่ก็เอาย่างได้นะพี่ ทำได้หมดอ่ะ เอ้ยไปไหนหมดวะ
บอกให้เราพอได้แล้ว
อันนี้
<laughs>
สั่งเจ็ดตัวเอง
เจ็ด
อีกสามตัวเอง
สามตัวไหม
ขอสักห้าสิบได้ไหม
แขนหัก
ผมมันครึ่งร้อยไปเลยพี่ ถ้าไม่หลุดนี่ถึงไปแล้วทะลุไปแล้วผมว่าเนี่ย อ้าว
โอ้โห
โอ้โห ของก็เหน่จริงๆว่ะ
อู
นู่นโดดอยู่นู่นป้ลาใคร
ของต๊อปป่ะน่ะเอ้ยไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ครับผมใต้น้ำ
เอามันอยู่นู่นนะ มาละเชื่อมาละ
อุ้ย อื้อหืออุ้ย อุ้ยพอมาอยู่ตรงกลุ่มมันแล้วซัดซัดเอาซัดเอาเลยอะ โอ้โห นั่งละ โอ้ยสาก สากมาได้ไงเนี่ย
เอ้ยของดี
อู้หลุดพอดี อุ้ยเกือบแล้ว โอ้ติดคาง
โอ้เขย่าไปขนมพี่เห็นไหมเมื่อกี้ อะไรของกูไอ้เพิ่ม
<laughs> เอ้ยนี่
เออแน่น
อื้อหือ
เฮ้ย พี่ตกกันยังไง
ๆไอ้รถ
<laughs> เอ้า
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยสองสามรอบแล้ว ร้อนเลยพี่
<laughs>
แสดงว่าเขียวนีออนแม่งชัวร์จริง
อื้อหือ
มีส่วน เหี้ยอย่างหลอน
โอ้ยทำไมไม่เอาไซส์ตึงๆมาบ้างอะครับ
อืม เรานี้ไม่พลาดนะครับเรานี้ไม่พลาดนะครับ
ตกกันยังไง
หย่อนยกยกมันก็จับพี่
หืมเหี้ยเลย
ทำไม
โอ้ได้ดิมึกเฮ้ย
อ๋อมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยใหญ่ว่ะ
หนักไหม
โอ้ยกขึ้นไตแต่หนัก
สะบัดอีกทีดิพี่ เจออีกทีนึง ฮุกซ้ำอีกทีนึง ฮุกซ้ำเงี้ยพี่
เอาให้ฝัง
ได้แล้ว หมึกหรืออะไรกันแน่วะเนี่ย
มันติดหรือเปล่า
เหมือนติดเลยว่ะพี่ เอาหลุดไปแล้ว
โอ้หลุดแล้ว ไม่น่าใช่หมึกอ่ะ
แถวนี้มันจะมีสายอะไรไม่รู้อยู่พี่ วันนั้นผมโดนหมึกมาตัวหนึ่ง
ละ
เลยจะหนวดมา สายมันปาดไง
อ๋อ
เก็บเลยพี่เดี๋ยวไหลใหม่ครับ
เออมันกี้เหมือน
เดี๋ยวมันจะโดนสายไง
นี่หมึกใหญ่อ่ะ
ฮะ
<laughs>
เล็กๆไม่หรอก ไอ้เฮิร์กอะ
โอ้สวยสวย
สวยๆ
อืม
อ้าว ไอ้ที่มันอ้วยไอ้อ้วยก่อนหน้านะคือมันตัวเล็กผมเลยสะบัดทิ้ง
<laughs> โหดจัดเลยสัส
คุยกันใส่
<laughs>